เดี๋ยวลูกเดี๋ยว สวัสดีค่ะ ว้าว
ตั้งไว้แล้วก็ย่างไป
อันแปลว่าที่คนเก่า คนเก่าเนาะ อัน ไม่รู้ เอากล้องให้หน่อยสิ
อะไรเอ่ย
เปิดเลยไหม
ฮะ
เปิดเลยไหม
เปิดเลยก็ได้
เปิดเลยนะครับทำคลิปเดียวเลยนะ
ใช่แล้ว
เอาอะไร ลงแม่ก่อน
อู้ เดี๋ยวสิอันซอยอันต้นอันนี้ออกให้เพิ่นอยู่ ต้องเอาซอยออกสูงกว่านี้เนาะนะครับ
ต้องมาลงเพิ่นเนาะ
แม่น
วันนี้มาส่งผัดทองผัดผ้า พ่อคำสายไฟเป็นตัวอย่างอยู่นะครับบ่ได้
คืออะไร ไปดูครับ โอ้ย
อะไร
พูน
เอ้า โอ้กล้องเนี่ยเอาแบบปิดตามไอ้กล้องอันขยะนิดหน่อยตรงนี้เนาะ นี่เอามา ตาทำอะไร
ไหนดูดิ
มาเปิด
มีอะไรบ้าง
หมูหมากาไก่
ไหนดูดิมีอะไรบ้าง
ปลาด้วย
ทางนี้
เอาส่งลงก่อนแล้วคนจะตก
ว่าไปพุ่นดีกว่ามันจะแปลนปะ ตอนนี้ก่อสร้างอยู่ทางนี้
มาหนูมา มาเร็ว ดูคอยละลายลบลายตลาดเนาะหมู อัดจากบานนะ อันนี้พอดี
ก่อนอื่นนะครับผมอายุวันโนสุขังพลัง
ขอบคุณ FC นะคะพี่ใจะดีนะ
จัตตาโลธรรมาวัฏฐาติอายุวันโนสุขังพลัง
หัวเปียกเบอร์เหรียญน้ำ
สัพพิติโยวิวาสตุสัพพโรโควิรัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะวิวัฒ
พอแล้วพอแล้ว
สดิจังพุทธาปจายโนจัตตาโรธรรมาวัฏฐาติอายุวันโนสุขังพลัง
มันเป็นไรลูก
เดี๋ยวดูก่อน
มันร้อนใช่ไหมรู้สึกร้อน
อาหารน้องมุกตา
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
รู้จักด้วย
ฮันเหมียว
จ้าว
ฮันหมา
เมียวกับหมา
ฮันห
อันนี้ฟิต
ไหนปิดอยู่ไหน
อาหารปลา
โอ้
ปลาด้วย
ปลาด้วย
อาหารปลาด้วยอ่ะ
<laughs>
อาหารปลาอีกแล้วเหรอเนี่ย
อีกแล้วเหรอเนี่ย
อันนี้ขนมดีๆอาหารหมา
<laughs>
ไม่ใช่อาหารหมา
ง่าลูกยังรู้จักกว่า
ไหนอันนี้อาหารอะไร
แมว
อันนี้แมว
เนี่ย
<laughs> กล้องอันนั้นบ่ได้อะไรดอกจะใส่อันนี้ละไว้
<laughs>
ไหน
ว้า
ผักบุ้งครับ
พืชผักสวนครัวนะคะ
ผักบุ้งกินไง
แล้วในถุงนั่นน่ะโอ้โห
ขนม
ไม่ใช่ลูกของแมว
เจียไต่ด้วยตากระต่ายนะครับผมเหมือนกันนะครับ
มีแต่ผักบุ้งใช่ไหม
ใช่แล้วผักบุ้ง
ตีด้วย
เอาไว้ผัดกิน
แล้วก็แต่ตีนด้วย
ครับ
พ่อ
อันนี้อะไร
จะขุดแปลงทีนี้แหละ
อาหารเหมียว
ก็มันก็เป็นตะปลูกอยู่นี่มันบ่มีไก่เนาะไอ้อย่างมันก็เป็นตะเอ็ดอยู่
ครับ แต่ว่าดินมันกระเสียนั่นแน่จังไง บวบครับ
เออ
บวบครับถั่วครับผม
เออ
ดอกดาวเรียงครับผม
อ้าว
อันนี้สงสัยเอาให้มาต่อยอด
<laughs>
ให้มาต่อยอดแน่นอนเลยเนี่ย
อาหารแมวลูกอาหารน้องเหมียว ให้ต่อยอดคือเพาะเองเพาะต่อนะคะ
1 2
เนี่ยเราก็ได้โครงการต่อแล้วนะคะ FC นะคะ
5ขันเปียว
สงสัยต้องโครงการระยะยาวๆเหมือนกกตูมเลยครับผม
ด้วยอ่ะ
เออเดี๋ยวมันจะให้น้องหมากินวันนี้แหละ เราต้องผสมข้าวนะคะเพราะว่า
หนากิน
เด็กๆเราไม่ได้เติบโตมาจากหัวอาหารโดยเฉพาะเนาะนะคะต้องผสมข้าวนะคะจะได้แบบ
อ่ะ
เจริญด้วยกันนะคะอ้วน
อันนี้ให้เอามาทำอะไรนะแบบนี้อ่ะ
ก็ถุงอันนี้ถุงใส่อาหารแมว
เอามาใส่แบบนี้อ่ะ
โอ้ย สาระหาบ่ได้จบไปเนี่ยเบิดยังเนี่ย
ยัง
เออ
นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะครับผมที่ เมตตานะครับผมให้อาหารน้องปลานะครับผมพีท
อ่า ตอนนี้เข้าไปให้เด้อ
ครับผมแล้วก็น้องหมานะครับผม
น้องแมว
น้องหมาแล้วก็น้องแมวแล้วก็อันนี้ไว้ให้น้องหมาแห้นนะครับผม
บ่
ให้เท่าละอัน
อ๋อ นี่มาก่อน <laughs> อุ่น
แล้วก็ผักบุ้งนะครับผมเอามาไว้ปลูกทำผักบุ้งไฟแดงโอ้ผู้ด่าเบิ้งผักบุ้งตับหลายซ่องหนึ่ง
บุ้ม อืม
นะครับ นะครับผม ผักบุ้งจีนใหญ่ผู้เด้หุ่นตาเครื่องบินพร้อมนะครับผม
อืม
สงสัยบินมาจาก
หมาก่อน
เออพอยังว่าบ่แล้วอยู่ลูกอย่าเฝ้า
ชอบแดดจัด เก็บเที่ยว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
20 ถึง 25 วันมาสั้น
เอาแกะให้ลูกหน่อยอะ
ครับจะไปให้น้องหมา
มันบ่แล้ว จักเดี๋ยวของไผ่สันของ
ของน้องหมา
แล้วก็ให้ดิน้องมาใดลูกมันเกิดมาคุณบ่
มั้งบลูหมาใหญ่เนี่ยมั้ง
เอาเราให้มาใหญ่ดูกัน ใช่มัน
นอนอยู่ครับ
เขียนว่าด็อกบ่
นี่ไง
เออ อ๋อโอเค
แล้วก็ดอกดาวเรืองเนาะนะครับผมก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะใช่แล้วนะคะก็
ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ให้แข็งแรง หายวันหายคืนเนาะนะคะ
แมน
อุ้ย
จะได้มาเล่นกับน้องมุกตาเนาะนะครับทุกท่านเลย
ไม่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงนะมุกตา
กินแม่เนี่ย
งัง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 
มันไม่ใช่ของน้องแมวนี่ของน้องแมวอยู่นี่ครับ
อ่ะลองให้เหมียวกินดูลองให้เหมียวกินก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยว
เหมียวมาสาธิตดิ
ให้น้องเหมียวชิมก่อน
ขึ้นมาตอนไหนนี่เหมียวเร็วมากนะเจ้านี่เร็วมากเลยนะเหมียวเหมียวเหมียว
เครียดมาก1 เม็ด เนี่ย
เห็นแล้วลูกใครอีกเนี่ย
อ่ะ
ขอด้วย
กินไหม
กินไหม ว้าว
กินครับผมกิน
เนี่ยแหละจะได้คนสวยคนจะได้ไม่ร่วง
ไหนลองชิมดู
แต่นั่นก็ขว่ำก่อนแล้วพ่อกับลูกกันเนี่ย
ไม่ได้เน็ตดีไม่ได้
พอแล้วลูกพอแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวเอาผสมข้าวให้น้องเหมียวกิน
โอ้เอาให้เป็นเม็ดเลยก็ได้น้องเหมียวอ่ะเพราะนางไม่ค่อยกินข้าวอยู่แล้วเปลืองข้าว
บ้า อ่ะสั้นๆก็เอาอย่างนี้
อุ้ยน่ารักมากเลย เดี๋ยวก็สิอ้ามงามสิอ้วนสิตุ้ยสิน้อยไปแต่สร้างที่อีกแล้วเนาะ ตอนนี้นางคิดว่าตัวเองนางเป็นลูกอแอลแล้วนะคะทุกวันนี้นะคะทำตัวเหมือนลูกแล้วนะคะ ให้น้องกินด้วยแต่ไม่ต้องให้เยอะผู้ใหญ่ใจะดี
พอแล้วครับ
ผู้ใหญ่ใจดีทักบอกให้กินเป็นเวลา
ก่อน
เอาใส่จานไว้ให้นางบ่เหรอพอยามนางก็สิไปกินเอา
บา หมดขึ้น
นะคะก็
ก่อน
ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
ครั บ ขอบพระคุณครับ